สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพาทุกคนด้วยนะครับพบกับพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าโจยินนะครับหรือว่า CAOREN นั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นงานของค่าย Motor nuclear นะครับเป็นงานลิขสิทธิ์ของค่ายจีนเลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ให้มาในกล่องนี่คือแบบหลังจากที่เราประกอบเสร็จนี่คือเยอะมากนะครับผมแล้วก็ผมบอกเลยว่างานตัวนี้โคตรดีนะครับโคตรดีนะครับตัวนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีออกมาแล้ว1ตัวก็คือเจ้าตัวมังกรฟ้านะครับหรือว่าเอาปิ่งนั่นเองแต่ว่าผมยังไม่ได้ต่อนะตัวนั้นดองไว้ก่อนนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับผมต่อตัวนี้เสร็จไปแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูไปทีละส่วนกันเลยนะครับตอนนี้ก็มาดูอาวุธยุทโธปกรณ์หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ได้มาก่อนที่จะไปดูตัวหุ่นกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูอุปกรณ์ต่างๆที่ได้มาในกล่องนี้นะครับหลังจากที่ประกอบเจ้าโจยินเสร็จนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับชิ้นแรกก่อนเลยนะครับ backpack นะครับ backpack ตัวนี้นะครับสวยงามมากเลยทีเดียวนะดูรายละเอียดต่างๆที่ มีมาในตัวโมเดลนะ ยิบย่อยเยอะมากนะครับแล้วมีการทำสีมาด้วยนะครับจุดต่างๆเนี่ย นี่ มีจุดต่างๆที่ทำสีมาด้วยอาจจะนี้ไม่ใช่ที่เป็นการประกอบนะครับเป็นจุดที่เขาทำสีมาให้นะครับแล้วก็จุดขยับก็ สามารถขยับได้การเข้ากางออกได้แบบนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะจะสามารถใส่เอฟเฟกต์แสงได้นะครับตรงนี้นะ ชิ้นต่อไป Action Base นะครับมีรูปแบบที่ค่อนข้างสวยงามมากเลยนะพลาสติกเขาก็ดีเลยนะนี่ดูรายละเอียดนะครับต่างๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถรับน้ำหนักตัวหุ่นได้ค่อนข้างดีนะครับผมดูแล้วนะรูปแบบของ Action Base นะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ของค่ายของเขาเลยนะครับเป็นค่ายของ Motor Nuclear นั่นเองนะครับ เนื้อพลาสติกก็ดีนะดีนะ สำหรับเจ้าตัว Action Base นะครับใหญ่ๆเลยในส่วนของมือนะครับก็จะมีมาให้แบบเยอะมากๆเลยนะเนี่ยหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นมือแบมือกำอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มือถือปืนนี่ไม่รู้จะให้มาทำไมก็ไม่รู้นะมีมือถือปืนด้วยนะครับซึ่งมือถือปืนเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าให้มาทำไมเพราะว่ามันไม่มีปืนนะครับ ตรงส่วนมือนะครับก็จะมีจุดขยับอยู่นิดนึงก็คือตรงนิ้วโป้งนะครับนี่นิ้วโป้งที่สามารถขยับได้ก็คือ ทุกมือเลยทุกมือเลยแต่ นิ้วชี้ถึงนิ้วก้อยเนี่ยจะตายตัวนะครับแล้วก็จะมีจุดที่ขยับได้ก็คือนิ้วโป้งนะครับ นี่ให้มากี่คู่เนี่ย1 2 3 4 5 6 คู่กับที่ตัวหุ่นครับทั้งหมด6คู่นะถือว่าให้มาเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับมือนะชิ้นต่อไปนะครับก็คือเอฟเฟกต์ part แสงนะครับซึ่งให้มาอย่างเยอะเลยนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ part แสงที่เป็นรูปแบบของแสงของดาบนะครับที่ มีมาให้2ชิ้นนะตัวนี้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ part แสงชิ้นเล็กกับชิ้นใหญ่นะครับอย่างละคู่นะครับจะเป็นรูปแบบของปีกนะปีกแสงนะครับตรงนี้ สีค่อนข้างสวยงามนะครับที่เขาทำให้เป็นสีออกม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับแบบเป็นเฉดไล่เฉดแบบเนี้ยสีรุ้งนะครับคือสวยมากสวยมากนะครับอันนี้จะเป็นส่วนของตัวดาบนะครับอาวุธดาบนะครับนี่ detail ค่อนข้างสวยงามนะครับสีน้ำเงินแล้วก็ ตัวใบดาบนะครับที่เป็นสีขาวนะครับ ตรงนี้นะครับตรงดาบนี่สามารถถอดออกได้นะปึ๊บถอดออกแบบนี้นะครับแล้วก็ สามารถเอาตัวเอฟเฟกต์ part แสงนะครับมาเล่นกับตัวด้ามดาบได้นะครับเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับก็จะเป็นดาบแสงแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของโล่นะครับที่มีรูปแบบค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะนี่ นะครับแล้วก็มีการแบ่งแยกสีมาอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับนี่ดู detail นะครับดูร่องต่างๆซึ่งแบบใครชอบตัดเส้นนี่ก็คือแบบตัดกันเพลินนะครับตัวนี้ นี่สวยงามมากๆ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของหัวนกฟินิกส์นะครับซึ่งมีรายละเอียดค่อนข้างสวยงามนะครับปากก็เป็นสีทองเลยนะอันนี้นะเราจะใช้ก็ต่อเมื่อเวลาเราแปลงร่างเป็นนกฟินิกส์นะครับนี่ ตอน transform นะ transform แล้วเราก็จะเอาตัวหัวตรงนี้ไปประกอบนะครับ ให้มันเป็นร่างนกฟินิกส์นะ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นส่วนของ กรงเล็บนะครับกรงเล็บของนกฟินิกส์นะครับ อันนี้จะเป็นอาวุธคล้ายๆดาบยาวนะครับดาบแส้นะดาบแส้นะครับให้มา2เล่มนะครับ2ชิ้นนะ2ชิ้นด้ามดาบ2ชิ้นซึ่งแต่ละข้อนะครับสามารถ ดัดได้อย่างอิสระเลยนะครับ ดัดได้อย่างอิสระเลยนะแบบนี้นะครับ เป็นอาวุธแส้นะครับซึ่งแบบทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับนี่แต่ละข้อนี่ดัดได้หมดนะครับแล้วก็ตรงส่วนของที่เป็นตัวสีเหลืองๆนี้นะตัวนี้นะครับก็จะเอาไปใส่กับ backpack ได้ด้วยนะครับซึ่งเป็นด้านหลังเหมือนเป็นหางของนกฟีนิกซ์นะไปใส่ตรง backpack ได้ด้วยนะครับ นี่ ให้มา2เล่มอันนี้นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างดีนะดูปลายดาบนะครับดู detail ไปนะ แหมดีจริงๆเลยนะครับให้มาครบๆเลย นี่นะครับตรงนี้ตรงส่วนที่เป็นสีเหลืองนี่ก็จะสามารถเอามาติดกับตัว backpack ด้านหลังนะครับให้มันเป็นหางของนกฟีนิกซ์ได้นะครับนี่ สวยงามสวยงามแล้วก็รายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวหุ่นกันครับ ทีนี้ก็มาถึงในส่วนของตัวหุ่นนะครับทีนี้เรามาดูรายละเอียดของตัวหุ่นกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาดูในส่วนหัวก่อนนะครับมีรายละเอียดที่ดีมากๆนะครับในการประกอบเนี่ยไม่มีจุดไหนที่ติดขัดเลยนะครับประกอบง่ายมากนะครับแล้วก็ แบ่งสีมาได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มี detail ที่ค่อนข้างสวยงามมากเลยนะครับสำหรับเจ้า โจหยินตัวนี้นะครับดูส่วนหัวของมันนะครับเพื่อนๆดูรายละเอียดก่อนนะ จุดขยับนะครับก็จะมีตรงส่วนคอนี่แหละนิดหน่อยนะครับหมุนได้หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ แล้วก็มีก้มหน้าเงยหน้าได้นะครับ จุดขยับก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ นี่ไม่มีจุดไหนที่ติดขัดเลยนะไม่มีข้อตำหนิใดๆเลยนะครับตัวนี้นะครับถ้าจะมีตินิดหน่อยก็คือตรงส่วนที่มันแหลมคมนี่แหละที่ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะทิ่มมือเอานะ จุดที่ต้องระวังนะครับสำหรับส่วนหัวนะครับก็จะมีตรงหน้าผากนะครับเกาะหน้าผากครับมันจะมีเดือยเล็กๆเชื่อมต่ออยู่เพราะว่าชิ้นส่วนส่วนใหญ่นะเป็น undergate นะครับ ถ้าแบบเรามองไม่ดีนะบางทีอาจจะเผลอตัดตรงชิ้นส่วนนั้นไปได้นะครับนี่ต้องระวังนิดนึงนะตรงนี้นะครับ ในส่วนสีทองนะครับก็ไม่ได้เป็น undergate นะครับเวลาเราเฉือนเก็บรอยเกจเนี่ยก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่ว่า ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าส่วนที่เราจะเฉือนออกนะมันจะหลบด้านในนะครับถือว่าเป็นความใส่ใจของผู้ผลิตเลยนะเป็นรายละเอียดที่แบบว่าเขาเก็บมาได้ดีนะครับคือมันจะหลบอยู่ด้านในทำให้ไม่เห็นรอยเกจที่เราเก็บไปนะครับทีนี้มาดูในส่วนของลำตัวนะครับในส่วนของลำตัวนี้มี detail ที่ดีมากๆเลยนะครับผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะฮะ มี detail ที่ดีมากนะครับมีโครงในที่เป็นโลหะนะครับแล้วก็มี น้ำหนักมันมากนะน้ำหนักมันเยอะนะครับทำให้มีศูนย์ถ่วงที่แบบดีมากนะครับแข็งแรงนะครับ แต่ก็มีร่องบางจุดนะครับที่แบบเราหยอด panel line ไปแล้วนะ หยอด panel line ไปแล้วแล้วมันไม่ค่อยจะไหลเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับแต่โดยรวมเนี่ยดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัว ลำตัวนะครับช่วงลำตัวนะครับดูจุดขยับนะครับจุดขยับเนี่ย สังเกตดู detail ตรงช่วงท้องมันนะนี่โอ้โหแยกมาได้แบบสุดๆนะครับตัวนี้ จุดขยับก็จะมีก้มหน้าก้มหลังได้แบบนี้นะครับ ด้วยจุดขยับที่มันเป็นโลหะนะครับก็อาจจะ เหนืดๆนิดนึงนะนี่จุดขยับนะครับ ตรงส่วนแขนนะครับสามารถยกหน้ายกหลังแบบนี้ได้นะครับ ยกหน้ายกหลังแบบนี้ได้นะครับ ฝืนนิดนึงฝืนนิดนึงนะครับแต่โดยรวมค่อนข้างดีนะครับสวยงามมากนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของกระโปรงนะครับ มีรายละเอียดที่แบบ สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆคือแบบผมไม่รู้จะติอะไรเลยนะไม่รู้จะติอะไรเลยจริงๆนะครับคือแบบแหมทำได้สุดยอดจริงๆนะครับผมคือถ้าไม่พูดอวยนะถ้าไม่พูดอวยแบบว่าต้องยอมรับจริงๆว่างานเขาดีมากจริงนะครับคืองานจีนแบบตอนนี้คือพัฒนามากๆครับยิ่งเป็นงานลิขสิทธิ์ของเขาเนี่ยคือแบบ สุดยอดซีดเลยซีดเลยนะครับดูรายละเอียด detail นะครับสำหรับจุดขยับนะจุดขยับก็จะมีจะขยับด้านหน้าได้แบบนี้นะครับยกขึ้นยกลงได้นิดหน่อยนะครับด้านข้าง นะครับประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับจุดที่ต้องระวังนะครับก็จะมีแบบแค่จุดที่มันแหลมคมนี่แหละนะแหลมคมนะ นี่อาจจะทิ่มมือได้นะครับ แต่ถ้าใครเคยต่อฟอนคอนก็จะรู้ว่าตัวนั้นคมกว่าเยอะเลยนะครับตัวนี้ถือว่า ยังไม่เท่าไหร่นะตัวนี้นะ ทีนี้มาดูในส่วนของแขนนะครับดู detail นะผมไม่ต้องพูดเยอะเลยดูกันเลย ดูกันเองเลยนะครับ แยกสีมาได้อย่างดีเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วชิ้นส่วนมันไม่ได้เยอะนะครับถึงแยกสีมาดีขนาดนี้ชิ้นส่วนไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าเขาทำสีมาให้นะมีส่วนที่ทำสีมาให้ด้วยแบบก็เลยแบบ มันดูดีอ่ะมันดูดีจริงๆนะดูดิ นะครับ จุดขยับนะครับจุดขยับก็จะมีตัวนี้ที่ยกขึ้นยกลงได้นะครับ ตรงส่วนมือนะครับหมุนได้หมดเลยนะครับ อาจจะแน่นนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวขยับไปบ่อยๆก็จะ หลวมขึ้นนะครับ อันนี้ก็งอได้สุดนะครับงอได้สุดขนาดนี้เลยนะครับนี่ สุดยอดสุดยอด ไม่รู้จะติอะไรเลยนะครับ <laughs> ลองดูแล้วกันลองดูไปแล้วกันลองดูไปแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ดู detail รอบๆนะครับ จุดที่ต้องระวังก็คือแหลมคมอีกเหมือนเดิมนะครับอาจจะมีจุดแหลมคมนิดๆหน่อยๆนะครับนี่ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะมันสวยนะ ทีนี้มาดูในส่วนของขากันบ้างครับ ผมไม่ต้องพูดอะไรเลยนะนี่ดูไปเลย นะครับ detail ดีขนาดไหนนะครับ detail ดีขนาดไหนนะครับจุดขยับตรงขาเนี่ยก็จะเป็นโลหะเหมือนกันนะโครงด้านในก็คือเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับ มีจุดขยับที่ค่อนข้าง สมบูรณ์แบบลองดูนะครับเวลางอเข่านะครับไป มันจะสไลด์นะเห็นไหมเนี่ยดูดิ ดูมันจะสไลด์ไปตาม นี่ผมชอบมากเลยนะเนี่ยดูกลไกของเขาดิครับ ดู แล้วงอได้สุดเลยนะเนี่ย งอได้สุดเลยนะครับ นี่ด้านหลังก็จะ มีกระพือได้นิดหน่อยนะครับ ตรงส่วนข้อขาเนี่ยงุมหน้างุมหลังได้แบบนี้นะครับยกขึ้นยกลงได้แบบนี้นะครับ นี่ยิ่งตรงนี้นะครับที่เขาทำมาเนี่ยมันสุดยอดจริงๆเลยนะเนี่ย ก็การขยับก็อาจจะฝืนนิดนึงเพราะว่ามันเป็น ข้อต่อที่เป็นเหล็กนะครับ ก็ระวังระวังนิดนึงแล้วกันนะเวลาขยับนะครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับตัวนี้ถือว่าแบบ ผมให้เป็น the best ของผมเลยนะตอนนี้นะครับณตอนนี้นะณตอนนี้นะครับที่ต่อมาในปีนี้ถือว่า ตัวนี้ผม ให้ perfect เลยโอเคตอนนี้ก็ชิ้นส่วนทั้งหมดก็ ครบแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาประกอบเป็นตัวโมเดลกันเลยดีกว่าครับ เรียบร้อยนะครับโอ้โหดู detail จัดจริงๆสวยงามมากๆนะครับผมงานมันดีจริงๆนะครับถ้าบอกว่าไร้ที่ติเลยเนี่ยก็คือแบบก็ไม่ได้เกินไปเลยจริงๆนะครับคุณภาพรายละเอียดของงานใน detail เยอะขนาดนี้นะครับ Perfect จริงๆ Perfect จริงๆผมไม่รู้ใช้คำไหนมาสรรหาเลยนะครับแต่ว่าพอเราประกอบเข้าไปเนี่ยถือว่าแบบน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคือแบบน้ำหนักมันเยอะด้วยโครงในที่มันเป็นโลหะนะครับ ตัวนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะเวลาเราประกอบตรงขาเข้าไปเนี่ยคือมัน มีความแน่นเหมือนกันนะบางทีต้องใช้วัสลีนนะครับในการอัดเข้าไปนะครับโครงใน ที่มันเป็นโลหะเนี่ยตรงนี้ก็จะแน่นเหมือนกันแน่นเหมือนกันแต่ก็โอเคนะโอเคนะครับด้วยความที่มันแน่นนี่แหละมันทำให้จุดขยับที่มันแข็งแรงนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้าโจยินนะครับโอ้โหถือว่าแบบโคตรอลังการนะครับหลังจากติดปีกเข้าไปแล้วเป็นไงบ้าง นี่ มีปีกด้านหลังนะครับมีชาย ขนนกฟินิกซ์นะครับผมแล้วก็มีปีกแสงโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับมาสรุปด้านการประกอบมานิดนึงนะครับพลาสติกนี่ค่อนข้างดีนะครับไม่แข็งไม่นิ่มจนเกินไปนะครับแล้วก็เก็บรอยเกรดง่ายมากนะครับตัวนี้นะครับคุณภาพพลาสติกถือว่าดีมากนะตัวนี้นะครับแล้วก็เป็น undergate เกือบ 90% เลยนะครับมีแค่บางจุดเท่านั้นนะครับที่ไม่เป็น undergate ก็ถือว่าดีมากๆนะครับทำให้แบบ เราเก็บเกรดได้ง่ายนะครับทำให้ไม่มีรอยเชื่อมต่อนะครับโผล่มาให้เห็นนะหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ บอกได้คำเดียวคือโคตรดีนะครับโคตรดีนะครับชอบมากๆเลยนะ โคตรคุ้มเลยนะครับด้วยงานที่แบบด้วยราคานี้นะครับแล้วก็ได้ขนาดนี้ผมว่าแบบโอ้โหสุดยอดนะครับการต่อที่ง่ายนะครับแล้วก็ ข้อต่อนะครับจุดขยับต่างๆนะครับแล้วก็โครงในที่เป็นเหล็ก ดูดิดูรายละเอียดใกล้ๆดิ มันแบบ ผมไม่รู้จะหาคำไหนมาอธิบายเลย <laughs> ในส่วนของแผงเหมือนกันนะก็เหมือนจะเยอะนะครับแต่ว่าก็เป็นแผงเล็กแผงน้อยนะครับแต่ผมมองว่าเป็นข้อดีนะครับสำหรับแผงเยอะๆเนี้ยด้วยแบบประมาณ50กว่าแผงเนี่ย นะครับแต่ว่าเป็นแผงเล็กแผงน้อยมาทำให้แบบ ผมว่าทำให้เราไม่พลาดนะต่อไม่พลาดนะครับถ้าไม่ใช่แผงใหญ่แล้วก็หาชิ้นส่วนต่างๆนี่ค่อนข้างง่ายนะครับงานมันดีจริงๆนะครับถ้าบอกแบบ ไร้ที่ติถ้าแบบไม่ได้อวยนะถ้าบอกว่าไร้ที่ตินี่คือแบบไม่ใช่คำพูดที่เกินไปเลยนะครับแล้วก็ด้วยรายละเอียดของงานที่ detail เยอะขนาดนี้นะครับ แต่ในชิ้นส่วนประกอบเนี่ยก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่ไม่จำเป็นที่เขาไม่ได้ทำมานะแบบ ก่อนหน้านี้นะครับสำหรับงานที่แบบรายละเอียดเยอะๆอย่างเงี้ยนะ มันก็จะมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่เขาแยกมานะครับซึ่งผมบางทีผมก็มีความรู้สึกว่าไม่รู้มันจะแยกมาทำไมก็ไม่รู้นะครับทั้งที่แบบว่ามันทำเป็นชิ้นเดียวกันได้นะครับ แต่ตัวนี้เขาก็แบบชิ้นเล็กๆแปลกๆแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้แยกมานะแต่ว่าเขาทำสีมาให้ก็ผมว่าถือว่าเป็นความใส่ใจของเขาเลยนะครับ ผมบอกได้เลยตัวนี้ไร้ที่ตินะครับถ้าใครไม่มีถือว่าพลาดมากๆนะครับ คำว่าไร้ที่ติของผมในที่นี้นะครับ ก็ไม่ได้หมายถึงว่าแบบ รูปแบบที่มันสวยงามอย่างเดียวนะครับ รวมถึงการประกอบรายละเอียดของงานพลาสติก การแยกสีการทำสีความใส่ใจต่างๆนะครับ ของผู้ผลิตราคาแล้วก็จุดขยับต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยและของที่ได้อย่างนี้นะครับ ผมแบบผมมารวมถึงอย่างนั้นเลยนะ ผมให้คำว่า Perfect ได้เลยนะครับสำหรับงานตัวนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวต้องไปดูเจ้าตัวเจ้ามังกรอีกนะ เจ้ามังกรไอที่เอาปิกนะครับ ตัวนั้นผมยังไม่ต่อ ผมก็น่าจะแบบ ให้ feel ให้ความรู้สึกเดียวกันนี้แหละนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปลอง transform ดู และนี่นะครับก็เป็นรูปแบบของการแปลงร่างเป็นนกฟินิกซ์นะครับ แต่ว่าผมว่ามันแปลงค่อนข้างยากอยู่นะครับ แล้วก็มันก็ค่อนข้างที่จะแบบ ต้องถอดประกอบหลายจุดนะ แล้วก็ต้องมี dummy มาเสริมนะครับ อย่างนั้นอย่างนี้มากหลายจุดเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาตรงด้านหลังนะครับ แล้วก็มีคือมันไม่ได้เปลี่ยนภายในตัวมันนะครับ ผมติตรงนี้แหละนะครับ ผมแต่ว่าผมชอบรูปแบบที่เป็นหุ่นมากกว่านะครับ แต่รูปนกก็สวยแหละนะครับ แต่ชอบหุ่นมากกว่านะ เรามาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับงานตัวนี้นะครับก็คืองานของ Motor nuclear นะครับ MNP XH02 CAOREN นั่นเองครับเป็นตัวที่ 2 ที่ออก มาถัดจากเจ้ามังกรเอ้าปิ่งนั่นเองนะครับตัวงานนะครับเป็น Master Grade scale 1:100นะครับมีความสูงประมาณ 23 เซนนะครับแต่ว่าถ้ารวมปีกเข้าไปแล้วก็ประมาณ 30 เซนกันเลยนะครับก็มีจุดที่ผมขัดใจนิดๆหน่อยๆนะครับก็คือบนหลังหัวตรงนี้นะครับจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นสีขาวนะก็แค่นั้นแหละนิดๆหน่อยๆนะครับแต่โดยรวมแล้วนะครับงานตัวนี้ถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็เข้าขั้น perfect เลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับดีที่สุดเท่าที่ผมประกอบมาเลยนะครับสำหรับงานพลาสติก model kit นะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับถ้าใครยังไม่ประกอบผมบอกได้เลยนะครับอย่าเพิ่งตายนะครับรีบไปหามาเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นักก็มารีวิวเจ้า MNP-XH02 CAOREN เพียงเท่านี้นะครับสำหรับว่างานลายนี้นะครับผมว่ายาวไปเลยนะครับผมถ้าใครกำลังต่ออยู่นะครับ ตัวต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวก็ค่อย ตามมาชมกันอีกทีนะครับผม สำหรับงานลายนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับตามกันยาวๆนะตัวนี้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ